อร่อยจังหัวเราะยังไม่หยุด ดู หัวเราะอร่อยแท้
อ้วนอ้วน แต่ว่าท่ากันทั้งหมดที่จะแบบ
มันท้องอยู่ลูกมันดิ้นเลย
ฮะ
ลูกมันดิ้นแล้ว
ใครบอก
เออ
ลูกดิ้นมาตะหำ
มันดิ้นแล้ว
เวนไม่มันหนาวมันสั่น
<laughs>
มันหนาวต้องมีหนาวเลย
เออตาหำมาว่าลูกดิ้นแล้ว ท้องแน่นอน
เฮ้ย พอบอกมันอ้วนแห้งพอดี
มันอ้วนแห้งพูด
เอออ้วนแห้งทอดยาก
การมันขอดบ่ออก
มันน่าอันตราย
คือโรคคน
หมอบ้านเราจักมันหุบผ่าตัดบ่หมอนั่น มันจะมือบ่ เฮ้ย ก็ผ่าตัดคือกันเลยจ้ะ
แม่นเลยผมเคยเห็นเลย
เคยเห็นบ่
จักแล้วผมเคยเห็นเขาพาตัดตัดบ่เถื่อ พาลูกออกไง
เออว่าว่า ผ่าคือกันเลย
ผ่าเวลามีผ่าตัดเลย
นาน
แค่ผ่าต้องทนมันมันเนาะ มึงเคยเห็นเลย
เบ้อ
เคยเห็นเลย
ลูกสาวตัวตรงนี้
ก็จะพาหมูไหนพาทองมันจะพาหมูไหน
ผ่าต้องทอดมันผ่าต้องทอด
ตาบอกว่าน้ำฝน ตาบอกว่า น้ำฝนลูกดิ้นแล้ว คุณแม่เลดี้เฟ
ผ่าต้องทอดผ่านี่แหละนี่นี่ฉันลูกบ่ทนจะผ่า
น แม่ค่ะฝากน้องช้างด้วยนะ สวัสดีจ้าแม่
แล้วมันตัดไปปีสั่งมัน
วันนี้มากันสิบสองเชือก เย็นนี้จะมีวันเกิดน้องเอ่อแม่น้องใหม่นะฟังน้องใหม่ จะมาจัดที่ร้านนะคะรวมสมทบได้นะ เล็กๆน้อยๆ
จับแต่การมึงแต่การที่สุดเลย
อ่ามาแล้วน้องใหม่ ตัดสินใจกับทันหัน
ตัดไหนกันละเออ
ไม่เป็นไรเนาะก็จัดเล็ก
มันบ่งาม
ๆ มาแล้วบอกน้องใหม่ถึงไหนละ
เป็นไปแล้ว อีกนะคุยนะแน่นะแน่คือว่าอายกโยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปแบบนี้ กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาน่ารักของเราหนูนะคะ เด็กๆท้องโซ่ก็มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ วันนี้มากันเยอะเลยนะคะ สิบสอง เชือก สิบสาม กับน้องใหม่นะคะ กราบขอบพระคุณแม่พระออน แม่ฟ้ารุ่ง แม่มาเว คุณแม่จอย คุณแม่ลูกหมู คุณพ่อหมู คุณแม่นิ่ม คุณแม่หมูเด้ง คุณแม่อ้อย แม่สุคุณแม่สุภการ คุณแม่ดาวตากฟ้า คุณแม่มอร์นิ่ง คุณแม่เฟิร์น คุณแม่แนน คุณแม่เปียกปูน คุณแม่สมพร คุณแม่นภาดา คุณแม่อิม คุณแม่เคเคจีจี กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆวันนี้มากันเยอะเลยนะคะ ขอให้พ่อ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีคะแนนล้นเหลือทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้มากันเยอะนะคะ สิบสอง เชือกค่ะ อ่ะน้องใหม่น้องใหม่นะคะคุณแม่ฝากวันเกิดน้องใหม่ด้วยนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่สิ
ใจดีใจบุญทุกท่านค่ะวันนี้วันเกิดน้องใหม่ก็เลย
ร่วมสมทบวันเกิดน้องใหม่ได้ค่ะ
จะพาน้องใหม่มาด้วยค่ะเดี๋ยวก็กำลังออกเดินทางมานะคะประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ
กำลังเดินทางจากบ้านตาทิพย์นะคะประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะฝากน้องใหม่ด้วยค่ะวันเกิดวัน
วันนี้วันเกิดน้องใหม่นะคะ
นี้นะคะครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะค่ะวันที่สองธันวานะคะ สองห้าหกเจ็ดวันนี้ครบรอบนะคะ
ครบรอบเท่าไหร่นะ
สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ครบรอบสี่สิบเจ็ดปีนะคะฝากน้องใหม่ด้วยค่ะกำลังเดินมา
ฝากน้องใหม่
ตอนนี้สิบสองเชือกนะคะน้องครีมเพิ่งมาแสนดีเพิ่งมาแล้วก็น้องใหม่ก็กำลังเดินมาก็จะเป็นสิบสามเชือกค่ะ
เหลาหวาน
ฮะ โอ้ธันวามาด้วย สิบสี่กับธันวา
ไปขอให้ฉันเจ็บหน่อย
ให้คะแนนน้องใหม่สองร้อยผลไม้สามถุงขอบพระคุณคุณแม่พาออนค่ะ แม่พาออน ผลไม้สามถุงนะคะ ตังสองร้อย ขอบพระคุณค่ะ กล้วยถุงละกล้วยตะกร้าละสองร้อยนะคะนี่ กล้วยปลายกล้วยปลายตะกร้าละสองร้อยว่างหนึ่งตะกร้านะคะ โอ้อันนี้ทำไม เยอะเลยนะ หวีใหญ่มาก ไหนดูดิ เออมันหวีขนาดนี้ แม่สองร้อยเนี่ยเต็มเลย
มันใหญ่ไม่เต็ม
แล้วมันหวีมันเล็กๆนะลูกมันก็สวย รับกล้วยโอเค <laughs> เต็มตะกร้าเลยสองร้อยกินอิ่มเลยนะคะแม่
เจ็บเลย
บางเสื้อบาท
ขอบพระคุณแม่พระออนค่ะ
ด้วย
ป้อนเลยไหมหรือว่าเพราะว่าน้องครีมกับแสนดีก็มาทีหลังเนาะน้องครีมยังไม่ทันเลยเลย เนี่ยสองร้อยเต็มตะกร้าเลย กร้าละสองร้อยใหญ่มาก เยอะมาก แค่หวีมันหวีมันไม่เต็มไง มันเป็นเศษมันเป็นกล้วยปลายเนาะ ให้น้องครีมกับแสนดีเลยโชดตะกร้าเมื่อกี้ ไปแบ่งกันกินฝั่งนู้น
นี่แล้วก็ในจอนะนะ
โชด
สิบแปดคูณหก
โชดโชด เอากล้วยตะกร้านี้ไปให้น้องครีมกับแสนดี นั่นแหละอยู่ข้างหลัง
สิบแปดคูณหกได้เท่าไหร่
นั่นแหละ ตัดหมดแล้วใช่ไหม เอาตะกร้านั่นแหละเออไปให้แสนดีกับโอ้น้ำฝนหิวยกไหวไหม เออสองร้อยคะแนนโอ้โหเป็นลังใหญ่เลย
เฮ้ยแล้วดีเลยนั่นนั่นนั่นปะ เฮ้ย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 
ต้องจะแน่เจมเดือนไหน
อืมวันนี้ช้างเยอะ
อยู่เดือนคุณไม่ได้บ่
หืม
อยู่เดือนคุณไม่
พืชบ่พืชบ่